ฝากไปถึงกรรมการผู้จัดการจัดงานนะครับ แล้วก็ขอฝากถึงพี่น้องนะครับบางหันนี่ทีมงานของเราลงไปแพงเงินนะครับบัดนี้มีคนเสี่ยวเราให้เด็กน้อยกินเพราะเขาบ่กินโต๊ะหนาเด็กน้อย
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลยนะครับนะ
แม่นค่ะ
เข้าอุตสาห์นะครับลงไปแพงเงินให้นะครับ ซึ่งมันไม่มีอยู่ในสัญญาอยู่แล้ว แต่เราทำให้เพื่อร่วมทำบุญด้วยกัน
แม่นค่ะ
แต่มารยาทซามใครไม่รู้เขาบอกว่าเสื้อสีชมพูอยู่ฝั่งนี้แหละนะครับ
ผู้เฒ่าพร้อมดิ
ผู้เฒ่าพร้อม
เฒ่าละเด้ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสทั้งบ่มีมารยาทอีกต่างหากนะ
ครับ
จะได้กล้าเฒ่าฮอดอยู่ซุมื้อนี้เสียได้ก่อน
ขออนุญาตนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับช่วยดูด้านหน้าเวทีให้ด้วยนะครับถ้าอย่างนี้นะครับถ้าทำพฤติกรรมมาแบบนี้นะครับนุชจะไม่ให้ศิลปินรับ เหล้ารับอะไรจากหน้าเวทีเลยนะครับ
ค่ะ
มารยาทไม่ดีมากนะครับไม่รู้ว่าใครถ้ารู้ตัวอย่าทำอีกนะครับอย่าสร้างพฤติกรรมแบบนี้อีกมันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงบ้านเฮ้าเนี่ย นะครับมันมันเป็นคนบ้านน้องแว้งตีคือจังไหนนะครับมันเสียชื่อเสียงแบบนี้บ่ดีนะครับอย่าเอาพฤติกรรมแบบนี้มาใช้ณสถานที่ของคนเยอะๆ
ท่านสมมติว่าผู้เฮ็ดนั่นบ่แม่นไทบ้านหนองแวง
อ่า
ส่วนร่วมเพิ่นก็สิร่วมไปไทบ้านหนองแวงทุกก็เสียชื่อเสียงบ้านดีเด้อค่ะเด้อ
เด็กน้อย เด็กน้อยเขามาสู่อยู่แล้วครับสมมติเป็นกูแท้กูติตีปากมาไหนจักบาทไหม
เฮ้ย
อิหลี
จะไปหาตีผู้เฒ่า
ฮะ
จะได้แล้วก็ตายเอาเองดอกซุบ่ฮู้จักว่า
ตีมันจื้อกูหอดมือตายมากูตบปากมันเป็นผู้แรกนี่แล้ว
นั่นแหละอย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ นะครับ อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับศิลปินเรานะครับอุตส่าห์ลงไปแพงเงินเพื่อ อ่าหมู่บ้านของเฮานะครับเฮามาดีเฮามาสร้างความมวลความซื่นให้กับพี่น้องนะครับเมาแล้วมึงก็กลับไปนอน
ค่ะ <laughs> เอล
เออ
ดีเราได้แล้วแดสัตว์นั่น
เออ
ให้เลือกเอาสิเป็นอีหยังในสัตว์แต่เลือกเอาโลด
เออ
เอา ดีแล้วไปปล่อยไปปล่อยแล้วตายตามธรรมชาติไปผู้โตบนั่น
อ่ะ อ่ะ โอเค
ประกาศก่อน
ประกาศมา
รถพ่อเป็ด บ้านเพียปู่
เออ
จะกลับบ้านแล้วมาหาโซเฟอร์ที่หน้าประตูด่วนพ่อเป็ดเท่านั้น
พ่อเป็ดมีแต่เป็ดออกไปเรียกเบิร์ดเลยนะครับพี่น้องเด้อนะครับ
พ่อเป็ดบ้านเพียปูเด้อมูถ่าอยู่ผู้เด้อประตูโค้งนะคะ
บ้านเพียปู
เออ
พ่อกันวันที่เก้าพฤษภาเด้อบ้านเพียปูเด้อ โอ้ยอดซ้อนไหล ปีนี้งานแช่ว่านไหลได้สามึง
เอากับงานหลายแต่ละคณะอื่นมาบ้าง
เอา โอ้กูมาเมียเถอะเนาะเออ
ก็ตอนเพิ่นไปยกมือเลือกเหมือนเพิ่นได้ยินเสียงเสียงเหมือน
เพิ่น เรียกเสียงวิหก
จักแล้วเพิ่นนึกว่าเสียงอีสานไปจังสัน
เออเอาคำใดว่าจาใดบ่สุภาพต้องขออภัยด้วยพี่น้องมันก็ขับแค้นใจมันก็สูญแทนลูกน้องเพราะว่าเฮากะหักลูกน้องของเฮาคือเฮาหักลูกหักหลานนั่นแหละเขามาอยู่นำนะครับอย่าเห็นแบบพฤติกรรมแบบนี้นะครับจังใดกะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆที่เว้าไปบ่มวนแต่คนก็เป็นคนบอกบ่มวนอยู่แล้วล่ะวะคนไทยก็ได้
โอ้ ย เออบ่ต้องบอกเขากระไดกับฮู้ฮู้อยู่ กูไม่ใหญ่นะแกกู
เออ อีหลามีอย่างอีกบ่
บ่ค่ะ
ไม่ยังหนูย่านญาติด้าที่ลูก
อ่ะ
ไม่จะเสียญาติหยังเจ้าของเก่งๆก็ยัง
พ่อกันช่วงรับเรื่องต่อก่อนอีหลาออกรับเรื่องพ่อมือนี่
ออกค่ะ
พ่อกันช่วงรับเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นกันแล้วกันครับขอพี่น้องบ้านน้องแว้งแกมหอมมีความสุขกับการชมหมอลำในค่ำคืนนี้ให้พี่น้องได้มวนมวนซื่นๆน้ำกัน
บอกไล่ว่าเมื่อนี่เต้ยเป็นเต้ยถือใจคนมักเต้ยแท้แน่นอน
อยู่แล้ว
เอาพี่น้องคะให้สิเปิดตัวพ่อบันเฮ้า
เออ
หายา
เออ
มันนี่มันนี่เสียงมันบ่ออก
เอาเสียงเป็นอย่างเจ้าว่าออกอยู่ใส่เบิด
แก้ว
มันออกทางดาก
ตัว มูกูนั่งใส่อีแก้วนั่งใส่สู
นี่
ใส่
นั่งอยู่ข้างหน้าพี่
เธอเอาลูกไปเล่นน้ำเห็นมันมันเน่าอยู่เนี่ย
แล้วกลับมาที่ยี่สิบแปดมีนาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บันทาศิลาไกลๆเขานี่ละบอกไก่บอกไก่
เออ ไปมวนไปซื้อน้ำกันกันแล้วกันครับเอาบัดนี้สีน้ำผ้าพี่น้องไปพบกับศิลปินท่านต่อไปครับ
ไปม้วนไปซื้อนะ